คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ขนมไฮโซ ไม่ได้โม้แต่คุณสมรักษ์ คำสิงห์ได้บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนใครและไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่อย่างใดในคืนนั้นมีเพียงการถอดเสื้อผ้าและหอมกอดกันธรรมดาก่อนจะถามอายุว่าเท่าไหร่บอกว่า17พอรู้ก็ตกใจเลย จึงบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก่อนจะนอนหลับอยู่บนเตียงเลยกระทั่งถูกถ่ายภาพตอนหลับเข้าแจ้งความดังกล่าว เรื่องการฉุดกระชากขึ้นรถนั้นไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว ยืนยันไม่มีการฉุดกระชากแต่อย่างใดตนเองก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะน้องก็เป็นเด็ก ครับ เรื่องพันอย่างนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายสำนวนตำรวจและควรใจร่มๆอย่าด่วนรีบตำหนิประนามหยามด่าใครเราให้ตำรวจได้คำหาหลักฐานข้อเท็จจริงแป๊บ แล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์กันให้ถึงพริกถึงหยวกก็ไม่สายเกินเพลแต่ถ้าอึดอัดคับข้องใจจนทนไม่ไหวก็เชิญละเลงตามอัธยาศัยเถิด นี่ก็เพิ่งรู้จากปากคุณสมรักว่าตัวเขาได้เซ็นใบหย่ากับภรรยาแม่ของน้องเบสลูกสาวคนสวยมาประมาณ2 เดือนกว่าๆแล้ว แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าหย่ากันด้วยเหตุอันใดจึงตัดปัญหาเรื่องนอกใจภรรยาไปได้เปราะหนึ่งอ้อส่วนคู่ของนางเอกสาวคุณเชียร์ฑิฆัมพรกับไฮโซบิ๊ก คุณธนพลเบญจรงคกุลแม้ทั้งสองจะออกคัด แม้ทั้งสองจะยังไม่ออกมาพูดด้วยตัวเองแต่คนใกล้ชิดก็ได้ประกาศผ่านหน้าจอทีวีว่าตอนนี้สัมพันธ์รัก4 ปีของทั้งคู่ได้หมดโปรเลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้น จะบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วย ก็ไม่แน่ว่าเธอเขาทั้งสองจะเสียใจกันหรือไม่อย่างไรเพราะในวงการบันเทิงเห็นมาหลายคู่ทั้งที่อยู่กินกันเป็นสามีภรรยาทั้งเป็นแค่แฟนคนรักที่คบหาดูใจก็ไม่ค่อยจะเห็นความโศกเศร้าเสียใจอะไรมากมายเมื่อต้องหย่าหรือเลิกร้างกัน เห็นต่างฝ่ายต่างยิ้มหน้าชื่นบานพลางตอบคำถามนักข่าวเสมือนหนึ่งการหย่ากันเลิกกันเป็นเพียงการเปลี่ยนเสื้อผ้าทรงผมและที่น่าฉงนเหตุผลการเลิกราไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันบ้างทัศนคติไม่ตรงกันบ้างคบหานอนเตียงด้วยกันมา5 ปี 10 ปีทำไมเพิ่งจะรู้เพิ่งจะเห็น อย่างคุณเชียร์กับไฮโซบิ๊กเนี่ยก็รอดูทั้งคู่จะให้เหตุผลว่าอะไรในการจบรัก แต่เท่าที่ได้สดับตรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์เขาว่าดารากับไฮโซมีน้อยคู่ที่จะครองรักกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเพราะไฮโซผู้ชายส่วนใหญ่มักจะมองหาดารานักร้องนางเอกเป็นเพียงขนม ในความหมายแค่อยากชิมลิ้มลองรสแรกๆก็จะอร่อยลิ้นแต่พอกินไปเคี้ยวไปนานๆเข้าก็ชักเริ่มไม่ได้กลิ่นได้รสพอหมดความปรารถนาก็บายไป ฝ่ายดารานางเอกหน้าใสๆนั่นเล่า สิ่งที่ใฝ่ถวันหา นอกจากชื่อเสียงแล้วก็ผอสระอัวผัวรวย จึงเป็นโอกาสของบรรดาลูกเจ้าสัวเศรษฐีที่มีรสนิยมชอบขย่มดารา บางคนเปลี่ยนแฟนดารานางเอกเหมือนเปลี่ยนรถขับ เช้าคันบ่ายคัน ค่ำคัน ดึกคัน เห็นแล้วให้นึกอิจฉา โคตรพ่อโคตรแม่รวยแล้ว กำลังวังชามันยังเหลือเฟือ ไม่ใช่ตลก เอาละ พอหอมปากหอมคอ พูดมากไปก็จะกลายเป็นนินทาว่าร้าย ซึ่งไม่ควรอย่างยิ่ง โดยแต่ละคนต่างก็มีเหตุผลการดำเนินชีวิตของตัวเองน่ะ ครับ นินทาเอ้ย คุยเรื่องพรรคประชาธิปัตย์ส่งท้ายต่อดีกว่า วันซืนเห็นติ้งต่าง คุณกาญจนีวรยะเสวี แม่ยกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ ไม่เคยว่าพรรคของตัวเองก็จำต้องทำ ประชาธิปัตย์ยุคนี้จะถูกประชาชนลงโทษอย่างสาสม คิดแล้วอยากร้องไห้ ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับพรรคประชาธิปัตย์ ยกพรรคให้มันไป อาทิตย์หน้าสมาชิกประชาธิปัตย์จะลาออกจากสมาชิก แฮชแท็กเยอะแบบคนจะตกใจ และนี่เริ่มสัปดาห์ใหม่ นอกจากคุณสาธิตปิตุเตชะ ที่ลาออกตามคุณอภิสิทธิ์แบบทันทีทันใด วันนี้ก็มีคุณสาธิตวงศ์หนองเตย ประกาศเป็นทางการอีกคน กับอีก 2-3 คนที่ได้แสดงเจตจำนงจะไม่ไปต่อกับหัวหน้าพรรคคนใหม่ ซึ่งถ้าเหยาะแหยะกระบิดกระปลอยแบบนี้ ก็ไม่เห็นจะตกใจอะไร ยกเว้นนายหัว คุณชวนหลีกภัย ประกาศผมพอแล้วนั่นแหละ จะช็อกเลย คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน